สวัสดีครับวันนี้พี่ปอจะมาสอนการรีทัชนะครับในการทำแผ่นพับ โดย Photoshop นะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สักครู่สามก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมาใช้รูปเดียวในการรีทัชนะให้มันดูเนียนขึ้นนะครับ เพราะไฟล์ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ ไปที่ New นะครับก่อนอื่นนะครับเปิด Photoshop ขึ้นมาที่ New นะครับ Present ให้เป็น International Paper นะครับ ตรงซ้ายเป็น เอ สี่ นะครับ ตรง background เป็น White กันนะหรือเป็น Transparent ก็ได้ครับ แล้วแต่ ไปกดโอเคปุ๊บ มันเป็นแนวนอนนี้ทำไงให้มันเป็นแนว เอ้ยนะครับ มันเป็นแนวตั้งนี้ทำให้เป็นแนวนอนนะครับ ไปที่ Image นะครับ Image Rotation นะครับ ไปที่ เก้าสิบ พี ดับเบิลยู นะครับ จากนั้นนะครับ ไปที่ Rectangular Marquee Tool อ่ะ ก่อนอื่น ไปที่ Windows ครับ เลือก Info ตรงนี้ครับ สำหรับ ใครที่ลากแล้วมันไม่ใช่พิกเซลแบบนี้ครับ ไม่ใช่พิกเซลแบบนี้ครับ ก็มาตั้งค่าได้ที่ Panel Option นะครับ ตรง Ruler ให้มันเป็นพิกเซล กดโอเค จากนั้น ลากจากซูมเข้าไปครับ ลากจากขอบบนลงมาขอบล่าง อีกสักครู่นะครับ ย้อนกลับไปก่อน อ่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราจะแบ่งกะถูกยังไงให้มันเป็นสามคอลัมน์ กด Ctrl Alt C มันก็จะได้ขนาดความกว้างความสูงครับ ความกว้าง สามห้าศูนย์แปด นะครับ เอามาหาร สาม สามคอลัมน์เท่ากับ หนึ่งหนึ่งหกเก้า เราก็จะมาลากกันเลย หนึ่งหกเก้า อ่ะ ได้แล้ว จากนั้นกด Ctrl R เพื่อเส้นจากเส้นบรรทัด จากนั้นคลิก คลิกจากเส้นลากมาครับ ให้มันมาเสร็จปุ๊บ แล้วไปที่ Rectangular Marquee Tool ลากตัว Selection มา แล้วก็ลากเส้นบรรทัด ถ้ามาตรงเส้นปุ๊บมันจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ กด Ctrl D จากนั้นไป New Layer จากหารูปที่เราต้องการ รูปที่เราต้องการครับ ที่จะมาทำเป็น ทำในการรีทัชนะครับ สักครู่ขอหาก่อน เอ่อ อ่ะเอาอันเป็นนี้ก็ได้อ่ะ ยังไม่ใหญ่อ่ะ นี่ Copy นะครับ Copy Image ผมแนะนำให้เป็นตัว Google Chrome มากกว่า เพราะมันง่ายดี ง่ายต่อการทำนะครับ กด Ctrl V ก็จะได้มาแล้ว งั้นเอามาวางนะครับ ก็ Copy ตัวนี้กด Ctrl J ครับ มันก็จะได้อีกอันหนึ่ง จากนั้นดับ Ctrl T นะครับ เราจะกลับหน้าเป็น Flip Horizontal นะครับ จากนั้นลากเข้ามาวาง จากนั้นวางแล้วก็ จัดวางให้ดีนะครับ จากนั้นไปที่ Eraser นะครับ ปรับไปให้เป็นหัวฟุ้งนะครับ ซ้ายขนาดสามร้อยกว่าๆครับ opacity มันเป็น สามสิบ ฟ้าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นลองลบดูเลย อ่า โอเค ก็จะได้แบบนี้แล้ว อ่า เนียนแล้วไง เป็นไงเนียนแล้ว จากนั้นเรามาทำต่อนะครับ เอาเป็นท้องฟ้าแล้วกัน ท้องฟ้าแบบนี้ Copy image มันเอามาวาง New layer ปุ๊บวางลงไป นะครับ จากนั้นทำการ eraser มาลบนะครับ ลบขอบ ทีนี้ก็จะเนียนแล้วนะครับ ถ้าเป็นท้องฟ้าแล้วเราจะมาทำเมฆกัน New layer ครับ จากนั้นไปที่ Brush tool นะครับ เอาให้มันเป็นหัวโค้งขนาด สองร้อย opacity เป็น สี่สิบ ฟ้าเป็น ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นสีขาวนะครับ จากนั้น ระบายไปเลย อ่ะ เป็น สามร้อย เดี๋ยว มันระบาย ระบาย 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 อ่า จากนั้นได้แล้ว ได้อย่างนี้แล้ว เราจะมาทำขอบ ขอบด้านล่างกันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ไปที่ new layer ครับ จากนั้นไปที่ rectangular marquee tool ลากนะครับ ลากมา จากนั้นไปที่สี เอาเป็นสี สีแดงมันจะได้เห็นชัดนะครับ จากนั้นเทลงไปเลย แต่เป็นที่ Paint Bucket Tool นะครับ เทลงไป อ่า จะได้ กด Ctrl D นะครับ เพื่อเอาเส้น selection ออก กด Ctrl J ก็จะได้สองอัน แล้วก็ลากขึ้นไปวางข้างบนครับ จากนั้นเราจะมาทำในส่วนของ พื้นหลังข้อความนะครับ ไปที่ new layer จากนั้นไปที่ rectangle นะครับ tool นะครับ rectangle tool นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นเอาเป็นสีแดงอัน จากนั้นลาก ลาก ปุ๊บ กด enter นะครับ จากนั้นไปคลิกที่ layer ที่เราวาด กด rasterize layer นะครับ เพื่อให้เส้นขอบหายไป จากนั้นให้มันเป็นสายๆยังไง ไปที่ เอฟ เอ็กซ์ ครับ ก็ blending option นะครับ จากนั้นปรับ opacity ให้มัน ให้มันลดลงครับ ครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน จากนั้นเราจะ มาปรับ stroke เป็นเส้นนะครับ เป็นเส้น เป็นสีดำ สีดำแล้วกัน เราจะเลือกเป็น gradient ก็ได้ครับ มันก็จะเป็นการไล่สีเฉดสีนะครับ ผมขี้เกียจขี้เกียจทำนะครับ ก็ทำแบบง่ายๆนี่แหละ จากนั้นกด Ctrl J เพื่อเกาะไอ้ตัวนี้ลากมาเป็นอีกแผ่นหนึ่ง ครับ จากนั้นไปที่ไฟล์ Save As ครับ เป็น ห้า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  อ่า แป๊บหนึ่งครับ Save As อ่า ปอปอปอแล้วกัน ก็ save โอเค อ่า ก็เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับ มีข้อสงสัยไงก็ถามได้ครับ เผื่อ แต่ผมจะขาดอะไรไป ลืมอะไรไป ลืมบอกอะไรไป ก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่า วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ